สวัสดีค่ะ ใครชอบกินแกงไก่หน่อไม้ส้มบ้างคะ วันนี้ที่บ้านหม่อนทำค่ะ นำสูตรและวิธีทำมาฝาก เดี๋ยวเรามาลองทำกันนะคะหน่อไม้นี่จะเป็นหน่อไม้ดองนะคะ
ค่ะ
นำมาหั่นเป็นเส้นๆ นำไปต้มให้เดือดประมาณ
ค่ะ
20 นาทีค่ะ แล้วตักขึ้นพักไว้ ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ ต่อไปเราจะมาทำเครื่องแกงกันค่ะ มีพริกแห้ง พริกจินดาแดง ตะไคร้ หอมแดง และกระเทียมค่ะ เราจะตำทั้งหมดให้แหลกพอประมาณนะคะ โดยใส่เกลือป่นลงไปนิดหน่อยค่ะ
ความเผ็ดแซ่บแล้วแต่ชอบเลยนะคะ
ส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวจะลงไว้ให้ในคำอธิบายค่ะ ได้เครื่องแกงแล้วค่ะ แหลกแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราตั้งกระทะเลยค่ะ แล้วนำเครื่องแกงของเรา ลงไปคั่วให้หอมๆนะคะ ตอนนี้เครื่องแกงของเราก็ส่งกลิ่นหอมโชยออกมาแล้วค่ะ แล้วใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ วันนี้ใช้ไก่ประมาณ 500 กรัมนะคะ ผัดไปมาถ้าแห้งเกินไปก็เติมน้ำสะอาดลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วผัดคลุกเคล้าให้ไก่ของเรานั้น พอสุกประมาณ 50% นะคะ อย่าลืมใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปเพิ่มความหอมด้วยค่ะ จากนั้นเราจะใส่หน่อไม้ดองของเราลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะเติมน้ำสะอาดลงไปให้พอท่วมหน่อไม้ของเรานะคะ ผัดคลุกเคล้าไปมาสักหน่อยค่ะ ให้เครื่องทุกอย่างเข้ากันดี แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลา และผงนัวค่ะ เสร็จแล้วเราปิดฝาทิ้งไว้ให้น้ำแกงเดือดนะคะ ระยะนี้เราชิมรสได้เลยนะคะ ถ้าขาดรสใดเราเพิ่มรสนั้นได้เลยค่ะ พอน้ำแกงของเราเดือดทุกอย่างก็สุกดีแล้ว เราก็จะเติมใบมะกรูดเพิ่มลงไปค่ะ ตามด้วยต้นหอมและใบแมงลักค่ะ เสร็จแล้วเรากดทุกอย่างให้จมน้ำแกงค่ะ แค่นี้เราก็จะได้แกงไก่หน่อไม้แล้วนะคะ แกงไก่หน่อไม้ส้มของเราก็พร้อมตักเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูนี้ทานเป็นกับข้าวกับแกล้มหรือจะทานกับข้าวเหนียวก็ยิ่งอร่อยใหญ่เลยค่ะ ถ้าใครยังนึกเมนูวันนี้ไม่ออก ลองทำเมนูนี้ทานกันดูนะคะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ